สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel funova นะครับ และวันนี้เราอยู่กับรายการพี่น้องตีกัน
พี่น้องตีกัน
จะจะจะอ่ะวันนี้นะครับ ปู่อยู่กับ deck อาเซอุสนูเมลกอนนะครับ
และพี่ฟ้าก็อยู่กับจาโลด้ากับชิดชลิตใช่ไหม
กับ ทิทลิตคู่ขี้
คู่
ตรึบขี้นะครับ พี่ฟูเริ่มเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับ
เอ๊ะ เทพจะไม่ขยับลูกกระเต๋าเลย
เท่เป็นการทอยแบบคน ขี้โกง
เย่จริง
เอาละจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อน
เริ่มไปเลย
จัว
ฉันขอวางไพ่ให้เสร็จก่อน
แบบงามงด
งดงาม
ติด วีการ์ดเอเนจี
ผ่าน
แล้วก็ผ่านใช่ รู้ได้ไงวะ
อ่า เดาเอา
ฉันนี่เทพจริงๆ
ฉันบ้าง ลง นี่
เทอร์โบ
เทอร์โบ ลงเนตบอล เลเวลบอลเนตบอลมันมาไงวะ สมพงษ์อ๋ออยู่นี่
สมพงษ์ ไอตัวนี้มันชื่อสมพงษ์ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
เมื่อกี้กูตั้งชื่อให้มัน เราคุยกันแล้วว่านายจะต้องชื่อ
มันชื่ออะไรร่างแรก ฉันจำไม่ได้เลย จำได้แต่ร่างสอง
โคโล โคโลโบชิ
โคโรโบชิ
ใช่แล้ว มันคือโคโลโบชิ
อืม ไมชิตาเกะ
ชิตาเกะด้วย แล้วก็ผ่านเลย
เฮ้ย เขาผ่านเลยว่ะ จัว
ก็ตีไม่ได้
นี่ เทอร์โบ แล้วก็ โปเกเกียนะครับ แล้วก็ราชาแผลชั้นยอด
ฉันยอดด้วย
เอาเป็น เฮ้ยนี่มือฉันอย่างป๊อกเลยเนี่ย เกมเนี้ยแกอาจจะแพ้เร็วก็ได้นะเนี่ย
โคตรแย่
อาเซอุส
อ้าว อาเซอุลแล้วไงต่อ
อาเซอุส แล้วก็ตัดซะ
อะไรต่อ แมรี่ปะล่ะ แม่
แมรี่อะไร นี่
อุ้ย รองเท้างางเงงว่ะ
ไม่เอา เอาไปถัดไป ไม่ดีเลย
เฮ้ย
น่าจะเอา
เฮ้ย เฮ้ย
งานวิจัย
นั่นไง
ทิ้งหมด
โอ้โห
จัวเจ็ด
ไม่แมรี่หน่อยเหรอ
สามหกเจ็ด ไม่แมรี่ มือแกเยอะ ฉันไม่เล่นหรอก แมลงแมรี่อะไร
อืม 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 มันทิ้งอุดสองตัวสามตัว อู้
เป็นไง
ดุจังวะ
ดุไหม
เพื่อเรียกนูเมลก้อนหนึ่งตัว
ใช่แล้ว นี่เลย เป็นไง
ใจร้ายจริงๆ
เอ้ย ไม่ต้องตัดลืมไป
แกจะ
ตีเลย ร้อยแปดสิบ คากี้แล้ว
เพื่อ ร้อยแปดสิบ
เหล็ก น้ำ เหล็กน้ำน้ำนะฮะ
โอ้ย จาโรด้าเจ็บ
ผ่านแล้ว
ฉันจะแพ้เอานะเนี่ย ถ้าฉันมือยังเป็นอย่างนี้เนี่ย
ใช่ แกต้องรีบโว
อ้าว อยู่ดีๆมือกูก็ดีขึ้นมาแบบงง
อ้าวชิบหายแล้ว
ๆ อ้าวโตเร็วลูกโตโตโต
เฮ้ยนี่มัน
อ้าว วิวัฒนาการเร็วโตโตโต พวกมึงจงโต พวกเองจงโต
เฮ้ยไม่ ไม่โตตัวหน้าด้วย
นี่ไงโตตัวหน้า
อ๋อ คิดว่าโตตัวหลังก่อน
โตตัวหน้าเลย
เฮ้ย แต่ตัวละ ตัวหน้านี่คือฉันตีอีกทีนึงก็ตายแล้วเนี่ย
เนี่ยฉันค่อยหาวิธีกันว่าไป
อืม
อุ้ย
เฮ้ย แถมให้ใบล่างสุด เอ้ย
จัดจัดจานทิ้งแม่งหมดเลย
เฮ้ย ทิ้งหมดเลย
จั่วดีกว่า เผื่อชีวิตมันจะดีขึ้น จริงปะวะเนี่ย
หก
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
เฮ้ย ติด ติดเทอร์โบที่ทิทลิสนี่ เอา เอา damage มาคืนได้นะ
ตอนเนี้ย เดี๋ยวนะ ติดจี้
อืม
ติดจี้
เฮ้ย เอาว่ะ
เครื่องหอม
เครื่องหอมด้วย
เครื่องหอมทำไมวะ
เอาไอ้นี่ไง แปลงร่าง
เปล่า จริงๆก็ เออ เครื่องหอมแหละ เอาเครื่องหอมเนี่ยแหละ
โกโรท็อก
ใช่ เป็นโคโรท็อกก็ได้ อืม อืม
เอ้ย คืน
แปะนี่ด้วย
อ่าฮะ หายกันกับวีการ์ด
อืม
ไม่เซตตัวที่สองอ่ะ เดี๋ยวยากนะเว้ย
อยากเซตมากเลย
อืม
ชีวิตกูเนี่ยอยากเซตมากเลย
โดน ไม่เซตโดนแน่ๆ
เนี่ย อยากเซตจังเลย
ถอยเปล่า ถอยเปล่า
เดี๋ยวนะ เลเวลบอลก่อนละกัน เลเวลบอล
เออ
หาลูก
นี่ไง ก็เอาตัวเล็กมาเส้นเลย
ใช่
ง่าย
เอา เอาลูกโคโลท็อกไป
อืม เอาลูกโคโลซอกไปเส้น เอาลูกทิทลิสไปเส้น
นี่เอาสมพงษ์ไปเส้นก่อน
เอาสมพงษ์ไปเส้น เอาคุณสมพงษ์ไปเส้น
สมพงษ์ เราขอโทษ ถอย สมพงษ์ สู้นะมึง
อืม จัว
<laughs> สมพงษ์
ฉันต้อง ไอ้นี่นี่ ฉันต้องสร้างปาฏิหาริย์เลยนะ
อุ้ยเหี้ย ไม่นะ
อ่า
มันจะสร้างปาฏิหาริย์
ไม่มีจริง
เชี่ย
ปาฏิหาริย์เป็นแมรี่
โอ้โห
ไม่ดีเลย
สมพงษ์ สมพงษ์สู้ไหม
ไม่อยากได้แมรี่ แต่ก็ต้องเล่นอยู่ดี
สมพงษ์
ไฮเปอร์บอล ลืมไปให้ตัดทำไมวะเนี่ย
ไม่รู้
ล่มคันใหญ่ แวว
สมพงษ์สู้มัน
ขอไอ้นี่ก่อน นี่ ฉันตัวโตแล้ว สงสัยเกมนี้จะเล่นกับแกแค่สองตัวก็พอแล้ว
โคตรแย่ สมพงษ์
ไม่ติดดีว่ะ ไม่ติดดีว่ะ แมรี่เลย แมรี่เลย
โคตรแย่ สมพงษ์สู้เขา สมพงษ์
ฉันต้องเซตตัวที่สอง
หนึ่งสอง
มาแล้ว
สาม สี่
ควิก ทิ้งรองเท้าเดินป่าฟา
อืม
เอา เอา นูเมลกอน
อืม
ซึ่งไม่มี
เออพอแล้วไม่ต้องมีหรอก
งั้นเซตอาเซอุส
อีนี่ก็เยอะดี
ขนาดทิ้งไปแล้วตั้งหลายตัวเนี่ย
ทิ้งไปตั้งสอง
อืม
นี่คือเซตเซตสุดท้ายแล้วด้วย
ใช่ ว่าตัดทำไมลืม ตี
เออ สมพงษ์
แต่ฉันไม่มีจี้แล้วอ่ะ ฉันมีจี้เหล็กใบเดียว
เออพอเหอะ แกจะมีจี้อะไรเยอะแยะ
อืม
อ้าวเอาไพ่ไปด้วย
ผ่านแล้ว
สมสมพงษ์กูตายไปเรียบร้อยแล้ว ตั้งบานะ
เอาว่ะ บานะว่ะ
เซตไว้ก่อนแล้วกัน
อืม
เมื่อกี้จี้ยังไม่ได้ติด
ใช่
จะเสี่ยงรอเทอร์โบดีไหมเนี่ย ชีวิตกูยากจังวะ
ยังไงมันต้องตีแล้วมันก็ต้องจัดจี้อยู่แล้วฟ้า
อืม
แต่ว่าแกจะไม่มีตัวเจ็บแล้วนะ ถ้าฉันตีเนี่ยมันจะตายเลย
ใช่ ฉันอยากได้เทอร์โบจี้ เสี่ยงละกัน งานวิจัย
เยี่ยม ใช่ต้องเสี่ยงแล้วเพราะว่าไม่มีตัวเซตแล้วฝ่า
ใช่ฉันไม่มีอะไรมาเซ็ตชีวิตฉันได้แล้ว
แกต้องลง V อีกตัวหนึ่งเท่านั้น
หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด
เจ็ด ควิกบอล
ใช่ควิก
เออ
ทิ้ง
จริงๆแกก็ยังไม่ได้ติดจี้นะ เผื่อได้แคปเจอร์
เออจริงๆฉันก็ได้แหละ
ก็ควิกก่อนก็ได้
เออควิกแหละ
อืม ยังไงก็ต้องจัดจี้อยู่ดี
อืม
เอามาทิ้งจี้
มีเยอะเลย
อ๋อมีเยอะเลย โอเค
อืม ตอนนี้อ๋อ ต้องเซตจาโรได้อีกตัวหนึ่ง
อืม
ขอเช็คอีกหน่อย ไม่ได้ เซตตัวนี้ไม่ได้
เช็คเชมิน
ตัวนี้ไม่ได้แล้ว
มีสามคู่แล้วน่ะ
แม่งอยู่บ้านนู้นหมดเลยมั้ง เอาเลย
ภัยไม่ดีนะ
ไม่นะ
เคมินก็ไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ชีวิตกูจะเล่นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
งั้นก็บานะลุยแล้วทั้งนั้นนะ
เอานี่
อืม
ขึ้นมือไปก่อนแล้วกัน
เออ
แล้วค่อยว่ากัน อ๋อ อยู่นี่ ถุย
เอ้า ถุย อะไร
อ๋อแต่เมื่อกี้คือควิกบอลเพื่อหาจาโรด้าและเช็คด้วยไง
อืมเหรอ
เออ
แก้ตัวน้ำขุ่นขุ่น
ขุนที่ป่ะ
จิบหายอยู่บนมือ
เออ
มา
อ่ะ ติดจี้ติดจี้ก่อน
ตีมา
ติดจี้ก่อน
ติดจี้
นี่แหละ
เออ
แม่ง มือเต็มอีก อยากจั่ว วางเทิร์ฟแล้วกัน
เออ ถูกแล้ว วางไปเถอะ
อ่ะ จาโรด้าตี
เท่าไหร่
อ่า มันร้อยเก้า
ร้อยเก้าหักกัน
อืม
ก็ร้อยเก้านั่นแหละ
ร้อยเก้า แล้วก็จัดจี้
จัดจี้ซะ
เอานี่อยู่นี่ เอานี่อยู่เชมิน อืม อีนี่ก็ไม่น่ารอดแล้วล่ะ
ปล่อยตายได้ โอเค จัว
แล้วก็จั่ว เฮ้อ ขึ้นตัวแบบนี้แล้วกูจะรอดยังไงวะเนี่ย
งานวิจัยทิ้งหมดมือ
โอ้ my god
จั่วเจ็ด
กูขึ้นแบบนี้ก็ไปไม่ได้อะสิ
สาม หก เจ็ด เอาว่ะ ไฮเปอร์ เมลอน แล้วก็งานวิจัย
อืม
เอาอุด
มือเขาโฟจัง
โฟดีจริงๆเลยตานี้
ทำไมกูไม่โฟเลยวะ
ตานี้นี่เหมาะกับการจะเป็นแชมป์เลย แล้วก็คันเบ็ด
ไอ้เหี้ยตานี้ของฉันเหมือนบ๊วยแล้วบ๊วยอีกอะ
น้ำกับเหล็ก
อืม
แค่นี้ เดี๋ยวจะไม่ต้องสับนะ อันนี้เก็บใช่ไหม
ใช่
ตานี้ติดจี้ยังไม่ได้ติดจี้
ถูก
อ่ะ นี้ก่อน ขอเก็บ เก็บเมลอน
อืม
เก็บเมลอน เก็บเมลอนอย่างเดียวด้วย เออ เก็บเมลอนอย่างเดียววางไว้ก่อนนะ
อืม
แล้วก็ตีเลย แล้วก็เอาจี้สองใบนี้มาแปะ อันนี้เก็บ
ตุย
เก็บเมลอน อืม ตัดให้หน่อย ได้สองไพ่
ฉันจะเล่นยังไงต่อดีวะเนี่ย
แกต้องเอาเชมินมากระทืบฉัน
ประเด็นคือเชมินฉันไม่โตนี่
อ่า นี่เมื่อกี้ละโมบไงจัวหนึ่งไง
จัว
แทนที่จะเก็บเทิร์ฟ
อืม ฮะ
<laughs> แทนที่จะเก็บเทิร์ฟไว้
กูมีเทิร์ฟให้อยู่แล้ว
อ๋อ โอเค
ดีนะ เพิ่งจัวได้เมื่อกี้เลย
ไปเอามาใหม่
เทิร์ฟ
เออ
มาเชมิน อ่า
เชมินตีเท่าไหร่วะเนี่ย เก็บไปแล้วสามไพ่ตีสองสี่
ใช่
โอเค สองหนึ่งตายอยู่ดีแหละ
เน็บไม่ใช้แล้ว
อืม
ติดจี้
อืม
ฝากชีวิตไว้กับพวกมึง
อืม
ลงจารุด้าด้วย
นั่นทำไมไม่ติดที่จะโจด้าล่ะ
อีกเดียว นั่นน่ะสิ
เออ
แม่งเพิ่งนึกออกเมื่อกี้ อ่ะเชมินตี
ตาย
แล้วก็บานะจั่วสอง
จั่ววะ จั่วอะไรเรา
อะเออว่ะ
ตีก็เทคก่อนสิ
เออจริงจริง
ตาย เอาเทคไป
เออ
เทค ไป
เนี่ยนะ
ก็เทคไพ่ไง สองใบ
สองไพ่
ก็ไม่ได้จั่วไง
เออเออจริงจริงจริงมันต้องเทคนี่ก่อนแล้วค่อยมาจั่ว
ใช่ จั่ว เพิ่มความอึดถึก
เชียอื่นอีกแล้ว
อึดถึก
โอ้คนเรามันจะแกล้งเชมินฉันวะ
ตี ไม่ทำเหี้ยอะไรเลย สองร้อย
สองร้อย
เอาไป แจกให้
เยอะเชียร์
นี่ไง อึดไหม การร้อยสิบ ผ่านแล้ว
จั่วจารุด้าโต
อืม เจ็ดเคเก็บไพ่
ขอดูหน่อยเถอะเฮฟวี่บุ๊กมีอะไร
เฮฟวีบอล ก็มีจาโร
มีอะไรในชีวิตกูเนี่ย
มีจาโรด้าอีกตัว
อ๋ออีกชุดหนึ่งเลย <laughs> เก็บไปอีกชุดหนึ่งอ่าเอามาก็ได้แลกกัน
อืม อืม
แลกกันแลกกัน
อ่า
ถ้าอยากตีก็ต้องเอาจุทลิตขึ้น
ใช่ ไม่งั้นตีไม่เข้า
อืม
ไม่งั้นจะตีเหลือ สองร้อยสี่สิบ จะเหลือแค่ ร้อยสาม
อ่ะเทิร์ฟเล่นเทิร์ฟเล่น
อืม เทิร์ฟเล่น ถูก ต้องเทิร์ฟเล่นทุกเทิร์น
ไหนดูหน่อยสิมีอะไรทั้งที่ก็รู้อยู่นะว่าไม่มีอะไรแล้ว
ก็เล่นมันทุกเทิร์นนั่นแหละ
ไม่มีอะไรเลย
จริงๆ ตอนนี้ต้องถอยเนาะ
ใช่ถอยถอยอยู่แล้วเดี๋ยวจะเก็บ damage ไว้ไงอืมแปะใส่นี่
อืม
แล้วก็อันนี้
ถอย
ถอยมันถอยหนึ่งเอง
ใช่
จุทลิตขึ้น
อืม
แล้วก็ตี้ฝากันเหนียว
ไปสองร้อย โอเค
ปาก
จัว โอ้ย นี่มันเก่งนี่นา เมลอนฟ้า
ทำไมมือเขาดีจังวะในขณะที่มือฉันนี่แม่งอะไรวะเนี่ย
เมลอนแปะจัวสาม หนึ่ง สอง สาม
อ้าวแล้วเมื่อกี้ฉันลืมจั่วจากไอ้นี่
ก็จั่วไปดิ
จั่ว
ไม่เป็นไร
อือฮะ
ไม่เป็นไร เพราะว่านี่ไม่ใช่การแข่งแบบจริงจัง ถ้าเป็นการแข่งแบบจริงจังไม่ให้จั่วละ
วิ
ฟังไป แล้วก็ยารักษาแผลชั้นยอด
อืม
ถอดสองใบ ฮิวร้อยยี่ อันนี้ฮิวสามสิบเท่ากับฮิวร้อยห้า เหลือห้าสิบ
หนาจังวะ
หนาปึก เมลอนไปแล้ว
อืม
ตีเลย สองร้อย กัน damage ร้อยสิบเหมือนเดิม
อืมเอาจารูด้าขึ้น
อืม ถูก ถอยฟรี ถอยฟรีต้องจาโรด้า
ถ้าจะตั้งเหรอ
ไม่ต้องตั้งแล้ว นี่เหลือสองตัวแล้วไม่ต้องตั้งแล้ว
ศาสตราจารย์โยนทิ้งให้หมดเลย
เออ
หาจี้ดีกว่า
หาจี้ แค่ใบเดียวฮะ
ใช่ นี่คือหาจี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ห้า หก
หก เจ็ดโอ้โห
เจ็ด
ติดจี้
อืม
ติดเข็มขัด
เออ
ปึ๊บ เสร็จแล้วก็ โปเกเกียร์สักหน่อย
อืม ทำไมไม่ใช้ turn หน้าล่ะ เทิร์นนี้ใช้มาก็ไม่ได้อะไรแล้ว
เออว่ะ เออจริง แต่ใช้ไปแล้ว
เออ
ช่างมัน มาขนาดนี้แล้ว สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เอา นาธานิ
นะท่านี้ ยังจะโกงแปะจี้อีกเหรอ
นั่นน่ะสิ กูก็ยังงงๆอยู่ แต่มันมีให้หยิบแค่นี้
อืม นะ
อืม
ตีมา
ร้อย เดี๋ยวนะ มันร้อยเก้าร้อย
หักกัน
อ๋อ ใช่ มันค่ากับไอ้นู่นนี่
ก็คือร้อยเก้าถูกว่า
อืม
ร้อยเก้าแต่ว่าหักจากฟิฟูร้อยสิบอีกที เอ้ย อีก อีกแปดสิบ
อืม
ร้อยเก้าเหลือร้อยสิบ
อ่ะ ใช่
อืม ร้อยสิบ เดี๋ยวน้องๆจะงง ตีมาสองร้อยยี่นะครับ แล้วก็หักไปร้อยสิบ ก็เลยเหลือแค่ร้อยสิบ นะ จัว จัวสาม
หนาไปไหมเนี่ย
ฉันยังเหลือป่าวะ ก็แปะ แปะลงไปแบบไม่คิดเลยนะ หนึ่ง สอง ไม่น่าเหลือแล้วยาเนี่ย อยู่ในนี้สามใบแล้วไม่เหลือแล้ว งั้นต้องกด V star แล้วสิ
อุ้ยเฮียแม่งเริ่ม
V star
กูเริ่มใหม่อีกแล้ว
เริ่มใหม่ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวสู้ไม่ได้
มาเดาอีกแล้วน้อง
เคาะเลย สองร้อย เอาไป
โอ้ย
เอาทิศทลิตมา เออ แล้วเมื่อกี้ก็ไม่จัดจี
เออลืมเพลิน
อืม
ลืมจัดจี้
ผ่านแล้ว
เออ จัว
ใช่ เมื่อกี้ต้องจัดจี้ เมื่อกี้ต้องแบบ
เออ
ต้องอย่างนี้เนาะ
ใช่ ใช่ จี้เนี้ย
อ่า ให้โอกาส ให้โอกาส
เฮ้ยมีให้โอกาสด้วย
ใช่ มันต้องอย่างนี้ มันต้องจัดอยู่แล้ว
ใช่ใช่ มันต้องจัดไง แต่เมื่อกี้แม่งเบ๋อ
อืม
แต่ตอนนี้ไฮเปอร์บอล ไฮเปอร์บอล
เอาอาทิตย์ทลิตว่ะ
ทิ้งแม่งเป็นควิกเลย
เออ เนี่ย ทิ้งไม่ให้หมด ทิศทลิตมา
เฮีย มึงมาได้แล้ว
เชี่ยเป็นการต่อสู้ที่สูสีสัสๆ
เฮียบางขนาดนี้ลองคิดดูนะคะ
โอ้มึงพูดอย่างนั้นนี่
มึงก็บางไม่ต่างกัน
กูเหลือห้าใบแล้วเนี่ย
ฉันจะทำไงดีกับชีวิตวะเนี่ย ไอ้สองใบนี้ก็สำคัญไม่สำคัญแล้วนาธานีไม่ได้สำคัญแล้ว
อืมแต่นาธานี้ใช้ได้นะฟ้าเพราะมันจั่วก่อนเราค่อยติด ถ้าไม่มีจี้ก็ใช้ได้นะ
โอเคไม่มีจี้ก็ใช้ได้ใช่ไหม
ใช่
อ่ะนาธานี้ก่อน
ก็จั่วก่อนมันจั่วสองก่อนฟ้า
อ่ะจั่ว ไหนวะเทอร์โบกูอะ
ไม่รู้มึงหมดหรือยังเนี่ยเทอร์โบอ่ะ
ยัง
มีสี่ลูกอ่ะ
มีมีอีก เมื่อกี้ดูแล้วมีอีก
เออ เฮ้ยเพิ่งใบเดียวเองนี่
ก็ใช่ไงบอกมี
เยอะแยะเลยเฮีย
มี
เทอร์โบสี่ลูกไม่รู้อยู่ไหน
และอยู่ในนี้
อยู่ในนี้
อยู่ในนี้จำได้อยู่ในนี้ ทำไงกับชีวิตดีวะเนี่ยต้องถอยอ่ะ
ถอยเอาเชมินขึ้นมาหวดทีนึงก่อน
ไปเชบิน โอ้ ชีวิตกู อ้าวหวด
กูสัญญากูยังไม่ใช้บอสกับมึง เท่าไหร่วะเนี่ย
มึงแน่ใจ
สี่สี่สิบหก
อืม
บวกกับสองร้อยยี่เอ้ยร้อยยี่
อ่ะ
สองร้อยแปดสิบ ลบไปร้อยสิบ เหลือร้อยเจ็ด
โอ้ยแม่เอ้ย
กูสัญญากับมึงแล้วว่ากูจะไม่ใช้คำสั่งบอสกับมึง
กูไม่เชื่อ
กูใช้เซเลน่า
ฮะ โคตรแย่ มึงไม่ได้มันไม่ไม่ใช่บอลแต่มันก็เป็นบอลไม่ใช่เหรอ
<laughs> ตีจั๊วจบ
ไหนขอขอขอดูหน่อย
เปิดเปิดเปิด top ไปดูดิ
โอ้แมรี่ โอ้
เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่ capture เทอร์โบเทอร์โบ
เออ เออ
นี่คือจี้มึงมากองอยู่เลยโอ้โหจบท้ายด้วยเมจิกิ
โอเคก็เป็นเป็นอะไรที่เด็กไม่รักกู
โอเค เออดวง เออเอ้ยแต่จริงๆนะน้องๆถ้าเมื่อกี้แบบเราจัดจี้ถูกนะ
ใช่
จี้มันต้องไปอยู่อย่างนี้นะครับน้องๆเพราะถ้าจี้จี้ไปอยู่อย่างนี้เนี่ย
แล้ว
พี่ฟูต้องเลือกไปตีนี่เลยนะ
อืม
แต่ว่าถ้าตีนี่ก็เปลืองบอสอยู่ดีเพราะนั้นมันก็จะต้องเป็นสองบอสมันต้องดึงๆอย่างนี้เลย
อ่าใช่ถูก
อืม
และในนี้ก็
แล้วฟ้าตอนนี้ฟ้าค่อนข้างอึดนะเพราะว่าอันนี้มันบวกเลือดอีกสี่สิบแต่ว่ามันโดนสองฮิตก็ตายอยู่ดี
มี ใช่ ถูก
โอเคก็ประมาณนี้นะครับน้องๆวันนี้พี่ฟ้าไม่ได้เล่นผิดอะไรเยอะนะ แค
พยายามแล้ว
่เออแค่เอาจริงๆ
เด็กไม่รักฉัน
เออถ้าจั่วดีกว่านี้อีกนิดนึงเนี่ยคือน่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าจั่วได้แบบเทอร์โบบ่อยๆอ่ะมันจะดีมากเลยแต่ว่า
เออ ใช่ถ้าเมื่อกี้มีเทอร์โบอ่ะใบเดียวน่ะอยู่เลยนะครับ
เอาอยู่นะ
ใช่แล้วนี่ดูดูฉันเหลือสี่ใบแล้วแท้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 ไม่มีอะไรเลย
แหมยังมีน้ำหอมน้ำหอมอะไร
น้ำหอมเอาไว้เจอกับมิวแท้งนะ แต่ไม่รู้ได้เจอหรือเปล่านะ
ไม่ได้เจอหรอก
โอเคใครที่ชอบคลิปในวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ส่วนคนที่กดสมัครสมาชิกมานะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่สนับสนุนนะครับ ให้มีให้ช่องนี้นะครับ พอจะมีอยู่มีกินได้ต่อไปนะครับ โอเคสำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ลากันตรงนี้เลย
เย่
ขอบคุณนะคร
นะครั
บัที่เข้ามารับชมนะครับ
บ เรามารับชมนะครับ